ล่าสุดทิมพิธาแจงแล้วภาพเหมือนร้องไห้กลางสภา ออกมาแจงแล้วเหมือนร้องไห้กลางสภา ล่าสุดทิมพิธาแจงเกี่ยวกับภาพที่ดูเหมือนร้องไห้อยู่กลางสภา วันที่ 15 กรกฎาคม 2566 จากกรณีโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลมีลักษณะคล้ายเศร้าและร้องไห้โดยอ้างว่าเป็นภาพหลังทราบผลโหวตเลือกตั้งนายกที่ไม่ได้ผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมร่วมรัฐสภา เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น ล่าสุดนายทิมพิธาได้โพสต์ IG Story แชร์ภาพดังกล่าวชี้แจงว่าเป็นอาการหลังจากหยอดตา เนื่องจากใส่คอนแทคเลนส์แล้วระบุข้อความดังนี้ หยอดตาคอนแทคเลนส์ครับ สู้สุดความสามารถแน่นอน ใจเต็มร้อย